พลิเคชันมีสินค้าประมาณหมื่นรายการนะครับในแอปเราเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สถานะนะมีลูกค้าเซลแมนนะได้ส่วนลดประมาณ 30% นะ BO นะได้กำไรประมาณ 50% หน้าที่ของทุกๆคนที่เข้ามาทำที่นี่ คุณนะไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องมาขายสินค้า คือบริษัทเนี่ยจะเอาสินค้ามาไว้ในแอป ให้ไปเป็นหมื่นๆรายการ ทีนี้คุณเนี่ย มีหน้าที่แค่ช่วย แจ้งข่าว เข้าใจไหมครับ มีหน้าที่แค่แจ้งข่าวบอกเพื่อนๆ บอกคนรู้จักบอกคนที่คุณรู้เนี่ย ว่ามีแอป Droprich เนี่ยอยู่บนโลกใบนี้ เข้าใจใช่ไหมครับ คุณมาช่วยหาคนโหลดแอป ต้องแนะนำคนมาสมัครและซื้อของใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่การแนะนำคนมาซื้อของ คุณลองนึกภาพตามแอป Shopee Lazada มีคนซื้อของเขาไหม คน shopping online ไหม มีเยอะแยะมากมาย แต่เขาเหล่านั้นเนี่ยวิธีการทำการตลาดเขาก็คือออกตามสื่อโฆษณาให้คนดาวน์โหลดแอป เนี่ยสมมติว่านี่แอป Droprich สินค้า 10,000 รายการ โอเค สถานะมันจะมีลูกค้านักขายแล้วก็นักธุรกิจง่ายๆนะโอเค หน้าที่ของคุณก็คืออะไร หาคนโหลดแอปไปช่วยบริษัททำการตลาดทำการ PR ถ้าเป็นลูกค้าแค่ซื้อสินค้าเฉยๆนักขายได้ส่วนลดประมาณ 30% นะแต่ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจโอเค คุณเป็นนักธุรกิจ นะคุณจะมีลิงก์เป็นของตัวเอง นะคุณจะมีลิงก์เป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นนะสมมติว่าคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ยสมมติว่าคุณเป็น BO คุณจะได้ส่วนลดนะ 50% สินค้า10,000 ชิ้น ทีนี้ถ้าคุณส่งลิงก์ ไปแล้วนี่เป็น customer เป็นลูกค้านะอันนี้เป็นนาย A แล้วกัน โอเค A เนี่ย จะเห็นสินค้าในราคาปลีก สมมติว่าสินค้าตัวนี้แล้วกันบัตโลเซ่ ตัวนี้ เห็นสินค้าในราคา990 บาท อันนี้เห็นสินค้าในราคา500 บาท โอเค A เนี่ย ถ้าเขาอยากจะซื้อสินค้าเนี่ยเขาก็โอนเงินเข้ามาที่นี่990 บาท บริษัทเนี่ยจะแบ่งกำไรให้คุณตรงนี้เนี่ย 50% คุณก็จะได้ประมาณ490 บาท โดยที่ A เนี่ยเป็นคนสั่งซื้อสินค้ากับ Droprich Droprich ส่งสินค้าให้ A โอเค ซึ่ง A ซื้ออะไรในหมื่นชิ้นเนี่ย คุณได้ทั้งชีวิต A ซื้ออะไรหมื่นชิ้นในนี้คุณได้ทั้งชีวิต คุณแค่ส่งลิงก์ครั้งเดียว เพราะว่านี่เป็นแอปพลิเคชัน คุณก็ซื้อได้ A ก็ซื้อได้ โอเค แล้วคุณได้ 50% แต่ถ้าคุณเป็น BO คุณเป็น BO คุณจะได้ประมาณ ถ้าคุณเป็น CEO นะ เป็น CEO คุณจะได้ 50% แต่ถ้าคุณเป็น BO คุณจะได้ 70% สมมติว่า นะเรามีสินค้า อยู่ในนี้ประมาณ10,000 ตัว คุณต้องขายไหม ไม่ต้อง ให้เขาซื้อเอง ตัวนี้ ถ้าคุณเป็น CEO คุณได้ 50% ถ้าคุณเป็น BO คุณได้ 70 อ่ะ ทีนี้ราคาปลีก 1,000 ถ้า 70% คุณได้เท่าไหร่ คุณส่งลิงก์ไปเนี่ย แล้วเขาซื้อสินค้าตัวนี้1กล่องเนี่ย คุณได้เท่าไหร่ สำหรับคนที่เป็น BO นะ คุณได้เท่าไหร่พิมพ์มา700 บาท โอเค เยอะไหม นั่นแหละ แล้วประเด็นก็คือ เขาเนี่ยไม่ได้ซื้อตัวนี้ตัวเดียวต่อไปหมื่นกว่าชิ้น เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขาเงินก็ไหลเข้าตลอดเวลาไง เก็ตยัง แล้วคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็มีลิงก์ของตัวเองเขาก็ช่วยขยายคุณก็ได้เพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องขายของ แล้วคนที่โหลดแอปจากคุณน่ะคือเขาเป็นลูกค้าคุณตลอดชีวิต เข้าใจไหมครับเขาเป็นตลอดชีวิต แค่นี้เอง เก็ตไหมนะเพราะฉะนั้นก็ได้690 บาท โอเคไหมจ๊ะ นะประมาณ700นั่นแหละที่คุณได้แบบไม่ต้องสต็อกด้วยทีนี้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะมาสร้าง user สร้างอาณาจักรของตัวเองเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยไม่ต่างกับการเป็นเจ้าของแอปเลย ถูกปะคุณเป็นเจ้าของแอป แล้วบริษัทมีสินค้าเป็นหมื่นรายการคุณไม่ต้องสต็อก คุณ get ไหม บริษัทมีหน้าที่หาสินค้ามาไว้ ทีนี้ไม่ว่าเขาจะซื้ออะไรคุณก็ได้ตลอดชีวิตเงินก็เด้งเข้าตลอดวินาทีคุณไม่จำเป็นต้องขายของเลยด้วยซ้ำมีหมื่นกว่าชิ้นคุณจะไปขายหมดได้ยังไง ถูกปะเพราะฉะนั้น นะคุณก็แค่หาคนโหลดแอปต่อไปแอปมาเนี่ยหาคนโหลดแอป เขาจะมาเป็นลูกค้าก็ได้เขาจะมาทำธุรกิจเหมือนคุณก็ได้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะคุยแบบไหน ทีนี้วิธีการคุยธุรกิจง่ายมากๆสมมติว่าคุณถามเขาว่าอยากจะสร้างรายได้คุณก็ส่งลิงก์ให้เขาให้เขาเข้ามาในกลุ่มก็จบแล้ว มาฟังไลฟ์ฟังนู่นนี่นั่นนะ แค่นี้เอง แล้วคุณมีโอกาสมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นใครมีคนโหลดแอปเยอะคนนั้นก็มีโอกาสด้วยเข้าใจไหมทุกคนแค่นี้เองยากตรงไหนอะ แล้วต่อไปผ่านไปปี2ปีเราก็ไม่ต้องมานั่งขายแล้วทุกคนก็ซื้อถูกปะเราส่งลิงก์ให้เขาครั้งหนึ่งก็จบแล้ว เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขา คุณจะไปขายของทำไม